สวัสดีครับนิสิตวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนบทปฏิบัติการที่สองนะครับการไหลลอดประตูน้ำและ Hydraulic Jump นะครับ Flow under Sluice Gate and Hydraulic Jump นะครับซึ่งการทดลองนะครับ Hydraulic Jump นี้เป็นถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญสำหรับวิศวะแหล่งน้ำของเรานะครับซึ่งมีวัตถุประสงค์ของการทดลองนี้ก็คือศึกษาพฤติกรรมการไหลลอดประตูน้ำนะครับนะครับในลักษณะประตูน้ำผิวเรียบนะครับและการเกิด Hydraulic Jump นะครับซึ่งการเกิด Hydraulic Jump เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูการทดลองกันนะครับอ่ะอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองก็ประกอบด้วยสามส่วนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ Flow Channel ตัวนี้นะครับเป็นการจำลองการไหลในทางน้ำเปิดนะครับซึ่งมีความกว้างประมาณสามสิบเซนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือประตูน้ำผิวเรียบนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปติดตั้งข้างบนอุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือ depth gauge นะครับเอาไว้วัดความลึกของน้ำที่จุดต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวอย่างแรกเลยการทดลองของเราเนี่ยนะครับเราจะต้องนะครับทำการนะครับเปิด ปั๊มน้ำก่อนนะครับเปิดปั๊มน้ำจากนั้นเราเปิดวาล์วนะครับ เปิดวาล์ว นะครับเห็นว่าน้ำไหลในทางน้ำเปิดของเรานะครับเป็นแบบธรรมชาติเลยไหลจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดปลายนะครับซึ่งการทดลองของเราเนี่ยเราต้องมานะครับ ปรับค่า slope ของคลองน้ำเนี่ยให้อยู่ที่ศูนย์ด้วยนะครับอ่ะอย่าลืมปรับด้วยนะครับ จากนั้นนะครับเราเอานะครับประตูน้ำนะครับกับ depth gauge มาติดตั้งก่อนนะครับอ่ะการติดตั้งนะครับอ่าประตูน้ำนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับเราจะต้องเอามาติดตั้งและล็อกไว้ก่อนนะครับอ่ะล็อกไว้นะครับจากนั้นประตูน้ำเนี่ยจะเห็นได้ว่าเราสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับอ่ะแล้วก็มีตัวล็อกด้านหลัง นะครับอ่ะปรับขึ้นลงได้นะครับซึ่งการปรับเนี่ยนะครับเราจะต้องปรับให้เกิดจนเกิด Hydraulic Jump นะครับอ่ะลักษณะของการเกิด Hydraulic Jump เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเราต้องปรับประตูน้ำคลายน้ำลงไปนะครับเพื่อให้กระแสน้ำวิ่งกลับมา ค่อยๆปรับนะครับ เราจะต้องมีคนบังคับประตูน้ำตรงฝั่งนี้กับคนบังคับประตูน้ำตรงท้ายน้ำนะครับเพื่อให้เกิดปรากฏการณ์ Hydraulic Jump ซึ่งการปรากฏการณ์ Hydraulic Jump เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบคล้ายๆกับแบบนี้นะครับอ่าอันนี้ค่อนข้างยังไม่เกิดเดี๋ยวขอปรับประตูน้ำที่ท้ายน้ำอีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้มันเกิดอย่างสมบูรณ์ เอาขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ นะครับการทดลองของเราจะจำเป็นต้องให้มันเกิด Hydraulic Jump อย่างสมบูรณ์นะครับปรับอีกนิดนึงครับ อ่าปรับอีกนิดนึงครับ นิดนึงครับนิดนึงครับ นะครับจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างเกิดยากนะครับดังนั้นอ่าเห็นละมันเริ่มเกิด hydraulic jump นะครับจากนั้นนะครับเราต้องเอา depth gauge นะครับมาวัดเกิดขึ้นจะเห็นได้ว่านะครับ การเกิด hydraulic jump เนี่ยก็คือการเกิดที่น้ำกระโดดขึ้นไปนะครับ จากนั้นเราเอา depth gauge มาวัดความลึกของน้ำนะครับเราต้องเซตศูนย์นะครับที่ผิวน้ำจากนั้นนะครับจากนั้นเราขยับ เข็มขึ้นไปนะครับ เราที่ผิวน้ำจากนั้นเราจะได้ วาย หนึ่ง ออกมาอ่านค่า วาย หนึ่ง ออกมาเสร็จนะครับจากนั้นนะครับเราจะขยับไปอ่าน วาย สอง ขึ้นมานะครับ วาย สอง นะครับก็เอาน้ำที่หลังจากนะครับผ่านประตูน้ำไหลลอดผ่านประตูน้ำเราต้องเซตศูนย์กันก่อนนะครับอ่าเซตศูนย์เสร็จนะครับเราก็ขยับขึ้นมานะครับอ่าให้ปลายเข็มมันอยู่ที่ผิวน้ำพอดีนะครับเราอ่านเป็น วาย สอง ออกมา แล้วบันทึกค่านะครับส่วนอันที่สามนะครับเราอ่านค่า วาย สาม นะครับอ่านได้ยังไงก็คือเราเอานะครับตัวนี้นะครับไปวัดที่หลังเกิด hydraulic jump เสร็จนะครับจากนั้นเราเซตศูนย์นะครับ จากนั้นเอาปลายเข็มนะครับไปอยู่ที่ผิวน้ำ นะครับ เราก็อ่านค่า วาย สาม ออกมา เราวัด วาย หนึ่ง วาย สอง และ วาย สาม ออกมานะครับสำหรับการเกิด hydraulic jump สำหรับอัตราการไหลนะครับอัตราการไหล นะครับอ่ะอัตราการไหลนะครับเราจะเห็นได้ว่าเรามีเข็มอยู่สองประเภทคือเข็มนะครับเข็มที่นับรอบทีละหนึ่งลูกบาศก์เมตรกับอีกเข็มหนึ่งนับรอบทีละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าเข็มเนี่ยมันจะวิ่งจากศูนย์กลับมายังศูนย์หมายความว่านับเป็นหนึ่งรอบนะครับหนึ่งรอบนะครับคูณกับหนึ่ง นะครับถ้าหากเราเริ่มต้นที่ศูนย์แล้วไปมันจบที่ศูนย์นะครับจะถือว่าเป็นหนึ่งรอบเราก็จะได้เวลานะครับอ่ะผมเริ่มจับเวลานะครับอ่ะเริ่มต้นที่ศูนย์นะครับ อ่ะแล้วก็หมุนกลับไปนะครับอ่ะที่มันจบที่ศูนย์ ดังนั้นนะครับเราจะได้ปริมาตรของมันหรืออัตราการไหลของมันนะครับเท่ากับนะครับอ่า ศูนย์จุด ศูนย์สอง นะครับคูณด้วยหนึ่งรอบนะครับหารด้วยเวลาที่เราจับมาได้เวลาเราที่เราจับมาได้เนี่ยสิบสองวินาทีนะครับก็คือเราจะได้อัตราการไหลออกมาละก็คือเอาปริมาตรหารด้วยเวลานั่นเองนะครับสำหรับการเกิด hydraulic jump เนี่ยนะครับเราต้องทำให้มันเกิดอย่างน้อยสิบครั้งนะครับโดยการปรับอัตราการไหลไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็การ control ประตูน้ำ ท้ายน้ำกับ ต้นน้ำนะครับเพื่อให้มันเกิดปรากฏการณ์ hydraulic jump ขึ้นมานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ